กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วเจ็บคอยไม่เปิดแต่น้ำเป้าแล้วอ่ะเปิดดีแล้ว
คอเป็นไรอ่ะ เปิดแบบปกติเนี่ย
เปิดแบบสุเทพสีใส
ส่งไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ากูทำได้ทำไม่ได้ส่งแม่งมาเรื่อยเปื่อยแต่ตากล้องจำเป็นด้วยดูยืนท่าเป็นโรนลโดเลยยังคนถ่ายอ่ะเข้าเรื่องแล้ว อี พี นี้ก็จะเปิดแปลกๆนะเพราะว่า อี พี ที่ผ่านมาจะเข้าร้านอาหารกลับไปเที่ยวทั้งหมดใช่ไหมเพราะมันคือรายการไปเรื่อยใช่ไหมแต่เนี้ยเราไม่อยากจำกัดกับอ่าทุย
จำกัดความ
จำกัดความว่าช่องไปเรื่อยอ่ะเราต้องไปเฉพาะอาหารหรือว่าไปที่เที่ยวเราก็เลยอยากทำคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งซึ่งต้องเท้าความก่อนว่าคอนเทนต์เนี่ยถ้า
มันมันได้ทุกสไตล์
หกเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยเวลาเราเปิด feed เนี่ย Facebook เนี่ยต้องเจอผมว่าเพื่อนๆต้องเคยเจอกันบ้างอ่ะเพราะว่าไอคอนเทนต์เนี่ยมันค่อนข้างจะดังก็คือกินยาคูสิบขวดภายในสองนาทีอ่ะ
ยาคุมหรือเปล่า
ยาคูเนี่ยแหละยาคุมไหนอ่ะ ยาไปกินยาคุมไหนกันโอ้โหถามว่ามันกินแล้วมันได้อะไรมันก็ไม่ได้อะไรหรอก <laughs> มันก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าเขาว่ากันว่ากินยาคูสิบขวดภายในสองนาทีเนี่ยมันจะทำให้เราอาเจียนหรืออ้วกพี่ว่ามันเป็นไปได้ไหมพี่
เป็นไปไม่ได้หรอครับ
อ่ะม้วนว่าเป็นไปได้ไหมสิบขวดภายในสองภายในสองนาทีนะแต่กูคิดว่านะมันมีความเป็นไปได้เพราะว่าหนึ่งคือมันพอมันเร็วแล้วมันรีบกินภายในสองนาทีอ่ะแม่งอาจจะแบบสำลักและอ้วกออกมาได้สองคือต้องบอกก่อนว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในขวดอ่ะถามว่าทำไมยาคูเนี่ยหนึ่งขวดเนี่ยทำไมมันถึงทำมาขนาดเท่านี้พี่ยอดรู้ไหม
เป็นไปได้ สำลัก
รู้
อ่ะไปรู้ไปเก่งเท่าไหร่เฮียแต่ที่จะบอกไม่รู้
เอาใหม่กูไม่รู้
เอาไม่รู้เอาถือว่าตีต่างก็ไม่รู้แล้วกันเอาไม่รู้ไม่รู้เอาไม่เอาว่าหนึ่งขวดเนี่ยที่เขาทำมาขนาดเท่านี้เพราะว่าเขาอัดจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสเนี่ยมาพอ
เออโอเค
เยอะแค่ไหน
ดีแล้วมันมีมาพอดีแล้วมันไม่ต้องมากไปกว่านี้แล้วที่ยาคูเขาทำขวดมาขนาดนี้มา
ไอพอดีนี่เขาว่ามันมีกี่ตัว
มันจะมากเกินไป
มันมีทั้งหมด แปดพัน ล้านตัวต่อหนึ่งขวดนะ
กูอยากจะรู้นะว่าใครเขาเป็นคนนับไอแปดพันล้านตัวเนี่ย
ใช่เปล่า
เออที่ที่ไหนเขานับไว้สัตว์ เอาเป็นว่ามันมีประมาณประมาณนะ แปดพัน ถึง เก้าพัน ล้านตัวจะคิดดู แปดพัน ล้านตัวอยู่ในขวดขวดนี้และเราจะกินกันทั้งหมดสิบขวดแม่งคือ แปดหมื่น ล้านตัวเว้ยไอ้เหี้ยมันจะมี แปดหมื่น ล้านตัวเข้าไปอยู่ในกระเพาะมึงอ่ะไอ้เหี้ยที่มันทำให้อ้วกเนี่ยเพราะว่าไอ้เหี้ยจุลินทรีย์ด้วยเว้ยอันนี้จริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้ไงก็เลยแบบเออเราไม่เคยลองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลอง
เยอะชิบหายเลย เพราะไม่เคยลอง
นี่แล้วไม่ต้องกลัวอ้วนกูซื้อสองขวดมาแถมเนี่ยคนละขวด
เนี่ยกูว่ามึงกูว่ามึงจะอ้วกเพราะไอ้สองขวดเหี้ยนี่แหละ
มันเป็น <laughs> มันเป็นสูตรน้ำตาลน้อยเพราะฉะนั้นมันไม่อ้วนแน่นอนครับทุกคน
ตันเหรอ แล้วที่เหลือ
ที่เหลือกูไม่รู้ <laughs> ไอ้มาเดี๋ยวเราแบ่งกันก่อนแล้วกันว่าคนละให้เท่าๆกันคนละ
เฉลี่ยกัน
เฉลี่ยแล้วคนละสิบขวด
อืม
เดี๋ยวแบ่งก่อน
A few moments later.
โอเคเราแบ่งกันเรียบร้อยแล้วก็คนละสิบขวดพอดีก็เดี๋ยวเราจะเจาะไปเลยไม่ไม่เอาไม่เจาะดีกว่านะเดี๋ยวไอ้นี่เอาเจาะโบ๊ะแล้วยกเปาะโบ๊ะแล้วยกเลยจะได้ feel กว่า
อืม
อืมเจาะ
นี่เลย
มันจะได้เร็วกว่า
เจาะโป๊ะดูดบวบเลย
เออเจาะโบ๊ะดูโบ๊ะอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะรู้ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าไอ้ทฤษฎีที่ว่ากินสิบขวดแล้วอ้วกเนี่ยเดี๋ยวรู้เพราะกูก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเอานะเรื่องผมคิดดีใช่ไหมที่ทำอย่างเงี้ย
ต้องลอง
คิดไม่ดีหรอก
<laughs> แหมแล้วมีงานต่อด้วยภายในสองนาทีนะดูว่ามันอ้วกหรือเปล่าหนึ่งสอง <laughs> มันเก่งเหี้ยอะไร
อะไร อะไร
ไอ้ยังมึงอย่าเก่งดิ
ไม่ได้เก่งเลย
เดี๋ยวอันนี้นะแบ่งก่อนแบ่งก่อนเนี่ยหนึ่ง สองสองนาทีนะ
สอง
อ้วกไม่อ้วกนะเดี๋ยวดู react นะ เอา
เร็วดิเร็วเร็วเร็ว เร็วอีก เร็วกว่านี้ ห่อลิ้นดิห่อลิ้น
ไอ้เหี้ยทำไมขวดมันเล็กมันโหที่มันรวมกันแม่งเยอะว่ะ
ห่อลิ้นห่อลิ้นห่อลิ้น จะได้ดวบลงไปทีเดียว
กูจะขับห่อลิ้นไม่ยอดเลย ไอ้มดโอ้โหที่เหลือต้องสี่ขวด
แป๊บเดียวเร็ว
ยันแม่เลยกูมาหวยว่าเจ็ดวิมด ไอ้มดเจ็ดวิ ไม่น่าทัน
ทัน อืม
ไอ้เหี้ยนี่โรงงานไหนเนี่ยมันหวานกว่าปกติวะ
อืม
โรงงานวังน้อยอยุธยาแน่เลย
เจอหวานเหมือนกัน
ว้ายไม่ใช่เบช้าง
หมดแล้ว
เหลือกี่วิ
เหลือยี่สิบสี่
เหลือยี่สิบสี่วิ ความรู้สึกเป็นไงครับ
หนึ่งคือ
ปึงปึง
แม่งแน่นว่ามันแน่นเพราะว่ามันแน่นเพราะ
อาการเริ่มมาแล้ว
หนึ่งคือว่ากูว่าแม่งแน่นเพราะเรากินไปเยอะแล้วเร็วโอ้แต่เมื่อกี้ประมาณขวดที่หกขวดที่เจ็ดจะจะออกเลยนะเว้ย
อิ่มอ่ะ
วิ
จะอ้วก <laughs> จะอ้วกจะอ้วก
อิ่มอ่ะ
อ๋อ
คืออิ่มชิบหายเลยตอนเนี้ย โอ้โห
<laughs> ไอ้ชิวกันเลย
แม่ง ตีสัสๆเลยอ่ะแม่งหวานไม่เท่ากันว่ะ
อ้วกไหม เออเออเออแต่
แม่งหวานไม่เท่ากันจริง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอเรื่องอ้วกเดี๋ยวไว้ก่อนแต่กูว่าแม่งต้องมียาคูอันไหนเนี่ยตากแดดนานแน่ๆเลย กูรู้สึกว่าความหวานนั่งไม่เท่ากัน
มันมาจากโรงงานวังน้อย
ไม่ใช่เบียร์
ๆมันอาจจะคนละล็อตกันไงแบบ
เออว่ะ
ผลิต
ไอ้ที่ว่าเขาหันหน้าชนกันอะนะ
ไม่ใช่หันออกงี้มั้งเป็นแบบตารีวายห้าศูนย์หนึ่งริมแดง อ่ะเอาไปมาสรุปนะกูว่าทฤษฎีนี้มันแล้วแต่คนแต่สำหรับกูอ่ะเกือบอ้วกสำหรับผมนะสำหรับมดมึงเป็นไง
ไม่อ้วก เฉยๆเลย
เฉยๆเลยเหรอ
ไม่มีไม่นิดหน่อยอิ่มๆเฉยๆอิ่ม
อิ่ม ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับอ้วกอ่ะ
ไม่อ้วก
ผมรู้สึกว่าแม่งประมาณสักขวดที่ห้าขวดที่หกอ่ะพออืดพออมแล้วแล้วก็แบบว่ามันเหนือสำลักเหมือนเรากินเร็วแข่งกับเวลาเอาจริงเอาเป็นว่าสรุปแล้วว่า กินยาคู
ไม่อ้วก
สิบขวดภายในสองนาที ไม่อ้วกครับ เพราะบางช่องก็อ้วกบางช่องก็ไม่อ้วกแต่สำหรับช่องผมไม่อ้วกครับ
อืม ไม่
แต่ถ้าปากช่องอยู่โคราช
ผมแข็งแกร่งใช่ปากช่องอยู่โคราชอะไรอ่ะ ไอ้ทฤษฎีที่บอกว่ากินแล้วอ้วกอ่ะหนึ่งคือแม่งแน่นสองสองคือรีบแดกก็เลย ก็เลยทำให้อ้วกมากกว่าก็ขอเตือนไว้ก่อนว่าถามว่าทำตามทำได้ไหมก็ทำได้นะแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นเบาหวานอย่าทำนะครับน้ำตาลในยาขวดหนึ่งไม่น้อยนะมันอันตรายอยู่นะน้ำตาลดูน้ำตาลขึ้นเลยเจาะเลือดเลยนะ
เยอะเลยแหละ
ตัดขานะตัดขานะโดนตัดขาเลยนะเกือบอ้วกเหมือนกันเอาว่าคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์กด
สำลัก
subscribe ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบหามๆอย่างเรา
กดครับ
<laughs> สำหรับคนที่ชอบคลิปประมาณนี้แล้วกันก็จะมีคลิปกินคลิปเที่ยวคลิปประมาณนี้ลงให้ดูแล้วกัน
กดติดตามด้วย กินไปเรื่อย
ส่วนคลิปหน้าจะไปไหนหรือจะไปที่ไหนจะไปกินอะไรก็ติดตามไว้แล้วกันกด
สนับสนุน
subscribe ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ <laughs> นี่เล่นด้วย
อยู่ข้างล่าง
อ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วก็เจอกันครับ